สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ECOBOK Channel ในช่วงไม่กี่ศตวรรษที่ผ่านมา มนุษย์ได้พยายามรวมสายพันธุ์สุนัขเข้าด้วยกัน โดยเน้นลักษณะเด่นของแต่ละสายพันธุ์ ด้วยความตั้งใจที่จะขจัดข้อบกพร่องต่างๆ เช่น ปัญหาจากโรคประจำสายพันธุ์ หรือลักษณะนิสัย การทำแบบนี้ทำให้เกิดสุนัขพันธุ์ผสมขึ้นมากมาย ที่มีรูปร่างอันเป็นเอกลักษณ์ และด้วยวิทยาการที่ก้าวหน้าในปัจจุบัน จึงเกิดสุนัขสายพันธุ์แปลกๆขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เช่น สายพันธุ์ตัวใหญ่อย่างเกรทเดน ผสมกับสายพันธุ์ตัวเล็กอย่างชิวาว่า ซึ่งผลผลิตการผสมอันสุดอัศจรรย์นี้ทำให้ได้สุนัขพันธุ์ผสมที่มีสุขภาพที่ดีขึ้น และแน่นอนว่าด้วยรูปร่างที่ผสมผสานจุดเด่นจากสายพันธุ์ จึงเป็นที่ดึงดูดผู้เลี้ยงมากมาย ในวันนี้ ECOBOK ขอนำเสนอ 12 สายพันธุ์สุนัขพันธุ์ผสม ที่คุณจะต้องร้อง ว้าว เมื่อได้รู้ ก่อนจะเริ่มขอฝาก ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด ECOBOK ช่วยทำความสะอาดแล้วยังช่วยบำรุงด้วยสารสกัดออร์แกนิกแท้ๆ ที่ดีต่อใจผู้เลี้ยงและน้องหมา สามารถสั่งซื้อได้ทาง Facebook Fanpage ECOBOK บอกว่ามาจาก ECOBOK Channel รับสิทธิพิเศษทันที ฟรีค่าจัดส่งจ้า 1. สายพันธุ์ตัวเล็กบ้องแบ๊ว ปอมเมอเรเนียน ผสมกับสายพันธุ์สุดเท่อย่างไซบีเรียนฮัสกี้จะได้ ปอมสกี้ แม้จะมีความแตกต่างอย่างมากในเรื่องของขนาดตัว เนื่องจากปอมเมอเรเนียนมีขนาดเล็กกว่าไซบีเรียนฮัสกี้ที่มาผสมด้วยมาก แต่ลูกสุนัขพันธุ์ปอมสกี้อาจมีหน้าตาคล้ายกับพ่อแม่พันธุ์แท้ของพวกมัน มากกว่าลูกสุนัขพันธุ์ผสมสายพันธุ์อื่นๆ แน่นอนว่าพวกมันมีพลังงานสูง แต่พวกมันจะฝึกได้ง่ายและมีท่าทางที่เป็นมิตร ปัญหาสุขภาพที่อาจเกิดขึ้นของสายพันธุ์นี้ คือข้อเข่าเคลื่อน โรคเกี่ยวกับตา และปัญหาข้อสะโพก ซึ่งพบบ่อยในสุนัขที่มาผสมกับฮัสกี้ 2. เกรทเดน ผสมกับชิวาว่าได้เป็นชิเดนเดน เรียกได้ว่าเป็นการผสมที่ข้ามไซส์แบบสุดๆเลย โดยเกรทเดนน้องหมาที่มีขนาดใหญ่ผสมกับน้องหมาสายพันธุ์เล็ก ชิวาว่าในการผสมหากใช้วิธีการผสมตามธรรมชาติ ชิวาว่าเพศเมียมีขนาดตัวที่เล็กเกินกว่าที่จะรับน้ำหนักตัวผู้เกรทเดนได้ และไม่สามารถอุ้มท้องลูกสุนัขที่มีขนาดตัวใหญ่ได้ ในขณะเดียวกัน ชิวาว่าตัวผู้ก็มีขนาดตัวที่เล็กเกินไป กว่าที่จะผสมกับเกรทเดนตัวเมียได้เช่นกัน ดังนั้นการผสมเทียมจึงเป็นทางเลือกสำหรับสุนัขสายพันธุ์พิเศษนี้ ซึ่งทำให้ราคาค่าตัวของพวกมันสูงมากเลยทีเดียวสำหรับสุนัขสายพันธุ์ชิเดนเดน เป็นสุนัขที่ต้องการการดูแลที่ไม่มากนัก มีการผลัดขนไม่มาก และมีความต้องการการออกกำลังกายในระดับปานกลาง 3. อเมริกันพิทบูลเทอเรียผสมกับไซบีเรียนฮัสกี้ได้เป็นพิทสกี้ สายพันธุ์นี้เป็นการผสมผสานที่งดงามที่เพิ่งได้รับความนิยมเมื่อไม่นานมานี้ สุนัขพันธุ์นี้มีส่วนผสมระหว่างความสง่างามของพิทบูลและความซุกซนของฮัสกี้ หากคุณสนใจสุนัขสายพันธุ์ผสมนี้ คุณควรเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับลูกสุนัขที่มีพลังงานสูง ซึ่งอาจลืมไปว่าตัวมันใหญ่แค่ไหน โดยรวมแล้วนี่เป็นสุนัขที่ขี้เล่น รักและภักดีต่อเจ้าของ 4. Golden Retriever ผสมกับ Siberian Husky ได้เป็นโกบีเรียน สุนัขตัวใหญ่น่ากอดที่แสดงความภักดีต่อเจ้าของ พวกมันต้องการใกล้ชิดกับเจ้าของ บ่อยครั้งที่สุนัขสายพันธุ์นี้มักจะคิดว่าพวกมันเป็นสุนัขตัวเล็ก และชอบที่จะขึ้นมานั่งตักออดอ้อนเจ้าของ แต่อย่างไรก็ดีเมื่อถึงเวลามีภัย พวกมันก็ยังไม่กลัวที่จะปกป้องคุณ ปัญหาสุขภาพที่อาจเกิดขึ้น เนื่องจากโกลเด้นพันธุ์แท้มักจะเป็นมะเร็ง หวังว่าการผสมนี้จะกลบโดยยีนของฮัสกี้ได้นะ 5. คอกเกอร์สเปเนียลผสมกับพุดเดิ้ลได้เป็นคอกกะพู จะสังเกตได้ว่าสุนัขพันธุ์ผสมจำนวนมาก มักนิยมผสมกับสายพันธุ์พุดเดิ้ลเนื่องจากพวกมันมีความฉลาดสูง เข้าสังคมและมีร่างกายที่แข็งแรง ซึ่งเป็น 3 อย่างที่ perfect สุดๆ ในการสร้างสายพันธุ์ผสม สายพันธุ์คอกคาพูได้รับความนิยมเป็นครั้งแรกในช่วงทศวรรษที่ 1960 ด้วยนิสัยที่กระฉับกระเฉง ขณะที่เรารับมือได้ และบุคลิกที่เชื่อฟัง ลูกสุนัขเหล่านี้จึงเป็นเพื่อนเล่นที่ดีสำหรับเจ้าของมือใหม่ และเหมาะสำหรับเป็นสุนัขในครอบครัวอีกด้วย 6. คอร์กี้ผสมกับพุดเดิ้ลได้เป็นคอร์กี้พู สุนัขพันธุ์นี้เป็นการผสมผสานระหว่างสุนัขขนาดเล็กที่ชาญฉลาดและร่าเริง โดยใช้ความฉลาดของสายพันธุ์พุดเดิ้ลและสุนัขพันธุ์ที่มีพลังงานสูงอย่างคอร์กี้ อย่างไรก็ดีการปล่อยให้คอร์กี้พูอยู่ตัวเดียวเป็นเวลานาน ไม่ใช่ความคิดที่ดี เพราะลูกสุนัขที่มีพลังเหล่านี้อาจเบื่อหน่ายและนำมันออกมาใช้กับสิ่งของของคุณได้ สายพันธุ์นี้แนะนำสำหรับคนที่มีสัตว์เลี้ยงที่บ้านอยู่แล้ว และกำลังมองหาที่จะขยายครอบครัว เพราะพวกมันเป็นสัตว์สังคมที่เป็นมิตรและชอบมีเพื่อน 7. ยอร์กเชียร์เทอเรียผสมกับพุดเดิ้ลได้เป็นยอร์กี้พูเป็นพันธุ์ที่รวมระหว่างสุนัขที่มีความกระฉับกระเฉง และน่ารักอย่างยอร์กเชียร์เทอเรียและความฉลาดของพุดเดิ้ลเข้าด้วยกัน พวกมันจะเชื่อฟังและมั่นใจในตัวเอง แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นศูนย์กลางของความสนใจ ยอร์กี้พูต้องการการออกกำลังกายเป็นประจำนะ ปรับตัวเข้ากับสิ่งใหม่ๆได้ดี พวกมันเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับเจ้าของสุนัขที่เลี้ยงสุนัขเป็นครั้งแรก 8. คาวาเลียคิงชาลสเปเนียลผสมกับลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์ได้เป็น คาวาดอร์ ตั้งแต่ปี 1990 สายพันธุ์นี้ได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่ครอบครัว เนื่องจากมีพฤติกรรมที่อ่อนโยนและปกป้อง พวกมันมีพลังและขี้เล่นมาก คุณควรพามันออกไปวิ่งเล่นข้างนอกบ้านบ่อยๆนะ 9. บีเกิลผสมกับปักได้เป็น ปักเกิล บีเกิลลูกผสมใดๆที่มาผสมกับสายพันธุ์นี้ มีแนวโน้มที่จะแสดงสัญชาตญาณหมาออกมา เช่น หอนและชอบดมกลิ่นไปทั่ว สายพันธุ์ลูกผสมนี้เริ่มต้นในทศวรรษที่ 1980 มีหางที่โค้งเป็นเอกลักษณ์ พวกมันมีนิสัยอ่อนหวานขี้เล่นและเป็นมิตรกับผู้คน ปัญหาสุขภาพที่อาจเกิดขึ้น เพียงเพราะจมูกไม่สั้นเหมือนปักพันธุ์แท้ ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เป็นปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ปักเกิลอาจมีอาการหัวใจพิการแต่กำเนิดได้นะ 10. ชิวาว่าผสมกับดัชชุน ได้เป็นชิวีนี่ พันธุ์นี้เอาสองสายพันธุ์เล็กมารวมกันเพื่อความน่ารักเกินพิกัด ชิวีนี่อยู่ได้ดีทั้งในอพาร์ตเมนต์ผู้เลี้ยงเดี่ยว หรือครอบครัวใหญ่ พวกมันเป็นสุนัขตัวน้อยที่กล้าหาญเป็นมิตร และมีความภักดีต่อเจ้าของ มันจะเห่าเตือนภัยให้เรา แต่มันอาจดื้อรั้นระหว่างการฝึก หากคุณหงุดหงิดให้อดทนและใช้การกอดแทนการดุ ปัญหาสุขภาพที่อาจเกิดขึ้น ชิวาว่ามักเป็นโรคภูมิแพ้ ซึ่งมีแนวโน้มที่จะถ่ายทอดสู่ลูกสุนัขชิวีนี่ 11. บอสตันเทอเรียผสมกับแจ็ครัสเซลเทอเรียได้เป็นโบแจ็กซ์ พวกมันมีความอยากรู้อยากเห็น มีชีวิตชีวา พวกมันมักจะมองหากิจกรรมทำตลอดเวลา หรือต้องการคนเล่นด้วยตลอด โบแจ็กซ์ต้องการการออกกำลังกายเยอะเพื่อปลดปล่อยพลังงาน การที่มีพลังงานมากบางครั้งอาจกลายเป็นสุนัขที่ก้าวร้าวได้ 12. บีเกิลผสมกับคาวาเลียคิงชาลสเปเนียลได้เป็น บีเกรีย เดิมได้รับการพัฒนาในออสเตรเลียในปี 1990 บีเกรียมีบุคลิกแบบสเปเนียลที่เข้ากับคนง่ายและมีแนวโน้มที่จะเป็นบีเกิลที่น่ารัก แม้จะมีพลังงานเยอะ แต่ก็ไม่ได้ฝึกยาก อันที่จริงพวกมันชอบทำให้เจ้าของพอใจ และมีแนวโน้มที่จะยอมรับคำสั่งอย่างรวดเร็ว บางครั้งพวกมันมักชอบที่จะอยู่ใกล้ๆเจ้าของอย่างเงียบๆ และนี่ก็คือ 12 สายพันธุ์สุนัขพันธุ์ผสมที่เราได้รวบรวมมา และหากใครชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ วันนี้ ECOBOK ลาไปก่อน บ๊ายบาย